สวัสดีครับอยู่กับช่องรถซิ่งตามงบนะครับผมนี่นะฮะวันนี้ เรามาในค่ำคืนบ้างนะครับ หลังจากที่แบบไม่ค่อยได้ถ่ายรถกระบะไป สักพักนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเจ้า D-Max เก่านะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูทรงแล้วก็แบบ รอบๆรถกันก่อนนะครับผมนี่นะครับว่า มีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ฮะขนาดความสูงนะครับ นี่นะครับ ก็ โดยรวมก็ตามสเต็ปนะครับผมนี่นะฮะหน้าเชิดๆนิดนึงครับผม นี่นะฮะนี่ฮะรอบๆรถนะครับ สีเดิมนะครับผม สวยๆนะครับ นะฮะก็มีของนะครับผมนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ตามงบเลยครับผมตามสเต็ปเลยนะฮะนี่นะฮะ รอบๆรถแล้วก็ทรง ประมาณนี้นะครับ ของแต่งก็พอมีบ้างนะครับ เราให้ดูนะฮะ นี่นะครับ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็ จะไปสอบถามกับเจ้าของรถกันนะครับผมว่าคันนี้ก็ทำอะไรมาบ้างนะครับ โอเคนะครับผมมาพบกับเจ้าของรถกันเลยนะครับผม นี่นะครับสวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมณัฐสัปดาห์ครับ
คุณนัทสุดสัปดาห์นะครับผมเจ้าของ D-Max คันนี้นะฮะ
เก่าปี08ครับผม
B08 นะครับผมคันนี้นะฮะเดี๋ยวเราดูภายนอกก่อนนะครับผม แสดงว่าห้องเครื่องก็มีนะครับผมนี่นะฮะอันนี้อินเตอร์หล่อครับผม นี่นะฮะคันนี้ภายนอกครับผมเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ฝากระโปรงก่อนเลยนะครับผม นี่นะฮะ เป็นเพียวคาร์บอนใช่ไหมครับคันนี้
เป็นฝาเพียวครับ แต่ว่าได้มือสองมาเป็นฝาตนะแท้ครับ
อ๋อราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับตอนนั้น
ผมได้มาแค่4,000ครับ
4,000นะครับผมนี่นะฮะก็คือก็อาจจะมีรอยตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่ก็คือยังสวยๆนะครับผมนี่นะฮะ ผมให้ดูนะฮะ แล้วก็ต่อไปครับผมแก้มนะครับ
แก้มเป็นงานหุ้มครับ
อ๋อเป็นงานหุ้มนะครับดูเหมือนกันเลยนะครับผมนี่นะฮะ ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
กันเองทำให้1,000ครับ
1,000ครับคือข้างหรือคู่ครับ
คู่เลยครับ
อ๋อหนึ่งคู่
คู่
1,000โอ้โหนี่ราคานี่แบบสุดมากนะครับ
ครับ
สุดจริงๆนะแต่ว่าดูผมให้ดูนะเดี๋ยวเปรียบเทียบนะนี่คือคาร์บอนนะฮะอันนี้คือหุ้มนะฮะดูนะฮะ ไม่ต่างกันเลยนะครับผมความเงางามนะครับ แล้วก็ต่อไปนะผม ล้อเลยครับผมสวยๆนะเห็นเราแววๆอันนี้นะฮะ
ล้อ B1SE ครับ9 ครึ่งครับล้อหน้า9ครึ่ง
มีวัน
รั
ล้อหน้า9 ครึ่งนะฮะ
ดยางดูราเทิร์นครับ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ อันนี้มืดๆนะผมเช็ดล้อดำๆนะครับ
สองสาม
อันนี้แปลงด้วยไหมครับปกติกี่รูนะครับ
ปกติ6รูครับแปลงใส่อะแดปเตอร์6ออก5ครับ1นิ้วครับ
อ๋อ นี่นะครับ1 นิ้วนะผมหน้าหลังเลยเปล่าครับ1 นิ้วนี่
ลองหน้าหลัง1นิ้วครับ
อ๋อก็คือปกติก็คือล้อ9 นิ้วครึ่งนะครับผมข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง10 นิ้วครึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ลองอีก1 นิ้วนะครับผมแรปเตอร์
ลองอีก1 นิ้วครับ
โอเคนะฮะล้อชุดนี้อยู่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ได้มา13,999ครับ
พร้อมยางไหมครับ
ไม่พร้อมครับแม็กเป่า
อ๋อเฉพาะแม็กนะผม13,999นะฮะ เบาไหมฮะ
ล้อเบาครับ
สวยด้วยนะฮะอันนี้ติดมานานหรือยังฮะชุดนี้
เพิ่งใส่ได้3 เดือนเองครับ
อ๋อ3 เดือนแต่ก็แบบความงามดูนะครับเนี่ย สะท้อนแสบตากันเลยนะครับผมขณะกลางคืนนะครับ โอเคนะผมแล้วมีโช้คมีอะไรไหมครับช่วงล่างคันนี้
โชคมีโชคหลังครับ
อ๋อมีโช้คหลังนะฮะ
ของ อาเมนด้า
อาเมนด้านะ
ครับ
เดี๋ยวผมไม่ดูมันอาจจะมืดนิดนึงครับเดี๋ยวดูทรงกันก่อนนะครับ
ท้ายมันเตี้ยครับมันเลยดูยากนิดนึง
สายเตี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจัดทรงครับประมาณขนาดเท่าไหร่ครับ
จัดทรงข้างหน้า ลงครึ่งนิ้วครับด้านหน้าโหลดลงครึ่งนิ้วจะได้เท่านี้ครับ
และข้างหลังครับ
ข้างหลังลง4 นิ้วครึ่งครับ กองโหลด3ตรงเต็ง TFR แล้วก็ ดัดแหนบครับผม
โอ้นี่ฮะสเต็ปตามนี้นะครับผมก็คือข้างหน้าครึ่งนิ้วเองนะฮะ
จะได้
แล้วก็ข้างหลังก็4 นิ้วครึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมไม่ดูทรงนะฮะคือเชิดๆนะฮะ
อยากได้หน้าเชิด
ก็คือ สวยๆนะผมตามสไตล์รถซิ่งอยู่แล้วนะฮะ ประมาณเท่าไหร่ครับผมถ้าจัดทรง ประมาณนี้
ประมาณตีไว้3,000ได้ครับ
3,000จบไหมฮะ3,000นี่
3,000
ไม่รวมโช้คนะ
ไม่รวมโชว์ครับ 3,000 เศษๆครับ
เฉพาะจัดทรงนะฮะ
ครับ 3,000 เศษๆ
โอเคนะฮะ
จะได้ชุด
3,000 เศษสี่เศษๆนะครับผมแล้วก็มีแก๊ปนะครับผมหลัง
แก๊ป
มอนฟ้านะครับผม
มันป้า
เท่าไหร่ครับตัวนี้
1,500ครับเป็นตัวยาว
1,500ตัวยาวอ๋อคือมันจะ
เป็นตัวยาวยาวติดขอบ
ถึงนี่เลยนะครับ 1,500อ๋อมันจะมีตัวยาวตัวสั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ๋อโอเคนะฮะเนี่ยครับทีมงานสุดสัปดาห์นะครับผมอีกแล้วนะฮะของสุราษฎร์นะครับผม แล้วก็ข้างหลังนะครับผมมีค้ำ1 อันนะครับผม1 เส้นนะฮะ นี่นะครับ มิดสภาพรถซิ่งนะฮะ
โคโค่ครับ
เท่าไหร่นะครับชุดนี้ไอ
ของโคโค่ประมูลได้มา650 บาทครับ
ติดเองใช่ไหมครับ
ติดเองครับผม
อ๋อ โอเคครับนี่นะครับ650นะครับผมติดเองนะครับ นี่ครับ สติกเกอร์สวยๆครับผม นะฮะแล้วก็ล้อทรงนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนิดนึงครับผมว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะ นี่นะครับผมโอเคนะเปิดเข้ามานะครับผม สวยๆครับผม ดิฟฟี่ครับผมตัวนี้ครับ
245 258ครับ
ตัวนี้ของอะไรนะฮะ
ของ258ครับ
258นะครับผม ไอ้นี่คือตัดต่อหรือว่า OBD ครับ
ตัดต่อครับผม
อยู่เท่าไหร่ครับชุดนี้
ชุดนี้ผมได้มา 3,900ครับ
3,900 คือติดตั้งเองใช่ไหมครับหรือว่าพร้อมติดตั้ง
ไม่พร้อมติดตั้งครับมาติดตั้งที่ร้านเจโอสุราษฎร์
อ๋อ
1,000 บาทครับ
ค่าติดตั้งอีก 1,000 นะครับคือ
ก็รวมแล้วเป็น 4,000
4,000 4,500 นะครับ
4,900ครับผม
4,900อ๋อโอเคครับแล้วก็มีวัดบูธสวยๆนะครับผม
วัดโบ๊ทครับผม
นี่นะฮะแล้วก็ข้างในก็มีค้ำ1ตัวนะครับ
ครับ
ค้ำ4ครับผม นี่นะครับ
เป็นรถใช้งานครับยังเบาะเดิมๆอยู่เลย
ใช้งานยัง ก็คือแบบสเต็ปใช้งานนะผมแอบซิ่งนิดนึงนี่ก็
ครับ
หุ้มนะครับตรงนี้นิดนึงครับ มองนี่ฮะไฟสวยๆครับ นี่ฮะมีสีสันขึ้นมาเลยนะครับผม
ไม่ค่อยได้ตกแต่งอะไรมากมาย
อ๋อโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปตอนที่ห้องเครื่องเลยครับผมนี่นะครับคันนี้ ห้องเครื่องก็ถือว่ามีของนิดๆหน่อยๆนะครับ ดูกันก่อนครับ นี่นะครับผม อันแรกนะครับผมขาดไม่ได้ตัวนี้ ท่อแทนอินเตอร์สวยๆนะเดี๋ยวผมให้ดู ข้างล่างนิดนึงฮะนี่นะฮะก็คือถ้าเรา ข้างหน้าคือเราจะเห็นอินเตอร์ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไปดูนะครับผมว่าทำอะไรบ้างฮะ คันนี้อันดับแรกเลยครับผมตัวนี้ฮะท่อแทน
ท่อแทนครับ ได้มาทั้งชุด
ชุด
4,500 ครับ
พร้อมอินเตอร์ไหมฮะ
พร้อมครับได้มามือ
ก็คือชุดนี้นะครับผมนี่นะฮะท่อแทนสวยๆนี่ฮะยังเงาๆแล้วตัวนี้ด้วยไหมครับ
ครับได้มาตั้ง
พร้อมกองทั้งชุดนะครับผมแล้วก็อินเตอร์นะครับผมนี่นะฮะ
ตีว่าประมาณ 4,500 ครับ
4,500 นะครับผมอินเตอร์ประมาณกี่นิ้วได้ครับตัวนี้
ตัวนี้ไม่แน่ใจครับผมไม่
ไม่แน่ใจ แล้วโทโบครับ
เทอร์โบเป็น 3,000 เดิมครับ
3,000 เดิมแต่เครื่องนี้เป็นเครื่อง
เครื่อง 2,500 ครับผม
2,500 แต่ว่าใส่เทอร์โบ 3,000 เดิมนะครับอาจจะมืดๆนิดนึงนะครับผม
ครับ
ก็คือเท่าแต่เทอร์โบนะครับผมแล้วมี
ครับ
พวก
remap กล่องหลัก
อ๋อมี remap ด้วยนะนี่เป็นจุดยึดนะฮะแข็งนะครับผมตัวนี้ remap กล่องหลักตัวนี้นะครับ
remap กล่องหลักย้ายกล่องมาพับข้าง
ในกล่อง
แล้วก็หัวฉีดครับ
ม
หัวฉีด947
ี947นะฮะ remap กล่องหลักแล้วก็อินเตอร์เทอร์โบนะ3,000คลัตช์มีไหมครับ
ครับ คัดเป็นคลัตช์ผ้าผสมครับ
อ๋อคลัตช์พาผสมของอะไรครับ
คัด จำไม่ได้
จำไม่ได้ครับชุด เฉพาะเครื่องรวมๆครับโดยประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
โดยประมาณ
หมด
20,000 กว่าๆได้ครับผม
20,000 กว่าๆนะครับผม
step เริ่มต้น
อ๋อนะครับผมก็คือ
ครับ
step นี้นะฮะประมาณ20,000กว่าๆก็คือ
เน้นใช้งานครับสนุก
เฉพาะในเครื่องนะครับ20,000กว่าก็มีหัวฉีดนะครับผมเทอร์โบ นะฮะแล้วก็
remap
remap
ครับ
อินเตอร์นะครับผมแล้วก็คลัตช์
ก็ได้ประมาณนี้ครับ
นี่นะครับประมาณนี้นะครับผม
20,000 ปลายๆได้
โอเคตีว่าไม่เกิน30,000นะผม step เฉพาะห้องเครื่องนะไม่รวมรอบคันนะครับผมแล้วก็ยังมีฟงมีฝา
ครับผม
มีแก้มมีล้อนะครับผมก็ สวยๆอีกหนึ่งคันนะครับผม
พอขับ พอขับสนุกสนุก
นี่นะขับสนุกสนุกนะครับผมโอเคครับวันนี้เราก็ถ่ายเพื่อนๆได้รับชมนะครับผมนี่นะฮะสวัสดีนะครับ คุณนัทนะครับผมนี่นะฮะ แล้วเราก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆสำหรับคนที่ชอบ D-Max เก่านะครับผมหรือว่าเราซิ่งด้วยกันนะครับผมโอเคนะฮะวันนี้ สวัสดีครับ